ในช่วงนี้นะครับ ดาวศุกร์ที่เพิ่งขยับย้ายมาเป็นมหาอุด นะครับก็ส่งผลดีให้กับหลายๆ ลัคนาราศี บางลัคนาราศีก็ไปโดดเด่นเรื่องงานบางลัคนาราศีก็ไปโดดเด่นเรื่องเงิน บางลัคนาราศีก็ไปโดดเด่นอย่างมากในเรื่องความรักนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสำหรับท่านใดที่เคยผูกดวงโดยใช้วันเดือนปีเวลาเกิดมาแล้วก็ทราบลัคนาตัวเองแน่นอนแล้วว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีกัน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับและดาวเจ้าเรือน สุภะหมายถึงสิ่งที่ดีงามความสำเร็จการได้รับการสนับสนุนข่าวดีจากทางไกล ดาวนี้ได้โคจรเข้าตำแหน่งมหาอุด นะครับซึ่งทางโหราศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกษตราธิบดี มหาอุดราชาโชคมหาจักร ตำแหน่งที่ซินแสหมิงได้เอ่ยถึงตรงนี้ล้วนแต่เป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีกับเจ้าชะตาทั้งสิ้น แล้วลัคนาราศีกันก็ได้อานิสงส์ตรงนี้เต็มๆฉะนั้นในช่วงจังหวะตรงนี้ที่ดาวการเงินและดาวแห่งความสำเร็จมันทอแสงตรงนี้ การติดต่อประสานงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่คุณเอ่อทำอยู่แล้วหรือกำลังจะเริ่มจะเป็นธุรกิจทางใกล้ทางไกลอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณได้รู้ไว้ว่าจะนำมาซึ่งรายรับและอินคัมที่ดีมาก ในเมื่อมันดีมากอย่างนี้แล้วชาวลัคนาราศีกันนะครับท่านใดที่มี plan มีเอ่อแผนงานอะไรที่คุณอาจจะร่างไว้คร่าวๆหรือกำลังจะเข้าไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้รีบๆทำเลยช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันโดดเด่นหลายเรื่องนะครับซินแสหมิงก็พยากรณ์กันแบบตรงไปตรงมาตามรอบวงโคจรตรงนี้เพราะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยไม่ว่าดาวพฤหัสดาวศุกร์ก็ล้วนแล้วแต่ทอแสงเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดทั้งสองดวง และก็ยังไปเข้ากฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์พระตาฮินดูนะครับ เป็นโหราศาสตร์ชั้นสูงเลยนะที่เขาเรียกว่าดาวสองดวงนี้ไปได้ปัญจมหาบุรุษโยค โอกาสดีตรงนี้มีมาไม่บ่อยนักฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย้ำนะครับว่าดาวการเงินจะดีจะติดต่อประสานงานใดๆก็ตามในช่วงจังหวะตรงนี้ล้วนแล้วแต่นำความสำเร็จมาให้ทั้งสิ้น นะครับเป็นช่วงที่ชะตานั้นจะเริ่ม นะครับผลิดอกออกผลที่เห็นได้อย่างชัดเจนซินแสหมิงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีไปก่อนนะครับ สวัสดี